สวัสดีครับ เราก็มาต่อกันในเรื่องของฟังก์ชันกำลังสองนะครับ จากคราวที่แล้วนะครับ เราได้รู้จักเกี่ยวกับฟังก์ชันกำลังสองกันไปบ้างแล้วนะครับ ครั้งนี้นะครับครูก็จะมาสอนต่อครับ แต่ทบทวนก่อนนิดนึงนะครับ ฟังก์ชันกำลังสองนะครับ นิยามก็คืออ่าคือฟังก์ชันที่อยู่ในรูปของ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c นะครับ เมื่อ a b และ c เป็นค่าคงตัวนะครับ โดยที่ a ไม่เท่ากับศูนย์นะครับ ก็คือถ้า a เท่ากับศูนย์นะครับ ถ้า a เท่ากับศูนย์เราจะเหลือ bx บวก c ซึ่งมันเป็นสมการเส้นตรงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น a จะต้องไม่เท่ากับศูนย์นะครับ a จะต้องไม่เท่ากับศูนย์นะครับ จากคราวที่แล้วนะครับ คราวที่แล้วลักษณะของกราฟนะครับ ของฟังก์ชันกำลังสองจะมีลักษณะเป็นเส้นโค้งพาราโบลานะครับ มีสองอย่างก็คือพาราโบลาหงายกับพาราโบลาคว่ำนะครับ ครั้งนี้นะครับครูก็จะมาสอนต่อนะครับ ก็คือเราจะต้องบอกค่า a b c นะครับของฟังก์ชันกำลังสองให้ได้นะครับอ่ะทีนี้ให้เรานะสังเกตนะครับสมการทีนี้สังเกตสมการข้อที่หนึ่งก่อนเลยนะครับอ่ะข้อที่หนึ่งนะครับอ่าข้อที่หนึ่ง y เท่ากับ สามเอ็กซ์ กำลังสองบวก ห้าเอ็กซ์ บวกสองนะครับ เราก็เทียบนะครับเทียบจากสมการรูปทั่วไปนะครับ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c นะครับจากโจทย์เขียนโจทย์แล้วก็เราก็เทียบสมการกันนะครับว่า a มีค่าเท่าไหร่ b มีค่าเท่าไหร่นะครับอ่ะเราจะเห็นว่านะครับ a เท่าไหร่ลูกอ่า a มีค่าเท่ากับสามนะครับ b อ่า b มีค่าเท่ากับห้านะครับ ต่อไป c c มีค่าเท่ากับสองนะครับอ่าเห็นไหมครับไม่ไม่ยากนะครับไม่ยากเนาะก็เราก็เทียบอ่าเทียบสมการนะครับ ก็คือให้เราดูตรงนี้ x กำลังสองกับ x กำลังสอง x กับ x แล้วก็ค่าคงตัว c อ่าค่าคงตัว c ก็คือมันอยู่ตัวตัวเดียวเนาะไม่มีตัวแปรโอเคต่อไปข้อสองนะครับข้อสองทีนี้เราก็นำนะครับสมการไปเทียบกับสมการรูปทั่วไปเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมอ่ะเราก็เขียนเรียงดีกรีไปเลยนะครับเป็นลบ ห้าเอ็กซ์ ยกกำลังสองบวก สิบสองเอ็กซ์ บวกบวก c นะครับบวก c c ของเราก็คือลบ ลบเจ็ดเนาะอ่าตรงนี้นะครับเราก็ค่อยๆเทียบไปนะครับ x กำลังสอง x กำลังสองกับ x กำลังสองเนาะเพราะฉะนั้น a เท่ากับ ลบห้านะครับต่อไป b b ก็คือสัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้าตัวแปร x ก็คือสิบ สิบสองนะครับส่วน c นะครับ c คือ คืออะไรครับ อ่าคือลบ คือลบอะไรลูกลบเจ็ดเนาะหรือ อ่ามันพอเทียบแล้วมันไม่เหมือนกับสมการรูปทั่วไปนะครับจริงๆแล้วมันสามารถเขียนได้เป็น แบบนี้นะครับก็คืออ่าบวกกับ ลบเจ็ด นะครับอ่ามันสามารถเขียนได้แบบนี้ เนาะแบบนี้ก็ได้นะครับหรือเราจะมองว่า c เป็นลบเจ็ดเลยก็ได้อ่ามันจะเขียนจริงๆถ้าจะเขียนให้ให้เทียบแล้วเหมือนกับสมการรูปทั่วไปเราก็ต้องเขียนเป็น บวก แล้วก็ อ่าคูณลบเจ็ดแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น c มันก็คือลบเจ็ดเหมือนกันนะครับอ่ะโอเคต่อไป ข้อสามครับ ข้อสามเหมือนเดิมเราก็เทียบกับ สมการรูปทั่วไปนะครับ อ่าสมการรูปทั่วไปนะครับ อ่าเทียบเลยลูกอันนี้ก็จะเป็น เท่าไหร่ลูก a ลบสอง นะครับ b b คือลบลบอะไรลูกลบ สามต่อไป c ก็คือลบห้า นะครับ โอเคนะครับ ข้อต่อไปเลยนะครับข้อที่สี่นะครับ อ่าเทียบกับสมการรูปทั่วไปเหมือนเหมือนเดิมนะครับแต่ สมการข้อที่สี่นี้นะครับให้หนูเขียนไปก่อน อ่ามันมีสองพจน์เนาะก็คือ x กำลังสองบวกกับ สี่ เอ็กซ์ จริงๆแล้วถ้าเราจะเทียบตัว c มันมีไหมลูก ไม่มีนะครับ ไม่มีหมายความว่าไม่ได้เขียนเนาะมันก็คือศูนย์ นะครับมันก็คือศูนย์อ่าเพราะฉะนั้นเราเทียบเลยลูกตรงนี้คือ เลขอะไรครับเลขหนึ่งเขาละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับว่าเขาไม่ได้เขียนเนาะเพราะฉะนั้น a เท่ากับ หนึ่งต่อไป b ครับ อ่า b เท่ากับสี่เพราะฉะนั้น c c คือใครลูกที่ ที่มันไม่มีแต่เขาไม่ได้เขียนก็คือ ศูนย์นะครับอ่าคือศูนย์ อ่ะต่อไปข้อห้านะครับเหมือนกันนะครับข้อห้าเหมือนกับข้อสี่ เทียบกับ สมการรูปทั่วไปเนาะ อ่า a เท่าไหร่ลูก a a แปด b ครับ b อ่า b คือลบ ลบอะไรครับมีใครรู้บ้าง ลบหนึ่งครับเก่งมากต่อไป c c เป็นศูนย์นะครับ c เป็นศูนย์ ต่อไปนะครับข้อหก อ่าข้อหกเราลองดูก่อนเนาะเทียบสมการ นะครับ อ่ะทีนี้ข้อหกนะครับเราสังเกตเนาะก็คือมันจะมีอีกทีนึงเลยก็คือตัวสุดท้ายเลยลูกถ้าเทียบกันนะครับก็คือ c เท่ากับลบลบอะไรครับลบสิบสามเนาะแต่จริงๆแล้วตัวกลางมันมีไหมตัวกลางมันก็มีนะครับมันก็คือศูนย์คูณอะไรลูกศูนย์คูณ x เนาะศูนย์คูณ x เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเทียบกับสมการรูปทั่วไปได้แล้วนะครับ a เท่าไหร่ลูก a ห้า b ศูนย์ c ลบสิบสาม a ห้า b ศูนย์ c ลบสิบสามนะครับเห็นไหมครับว่ามันไม่ยากนะครับไม่ยากอ่าต่อไปข้อเจ็ดเหมือนเดิมนะครับเราก็ต้องเทียบกับสมการนะครับรูปทั่วไปแต่ถ้าใครทำจนเคยชินแล้วนะครับคล่องแล้วเนาะหนูก็สามารถที่จะบอกได้เลยนะครับว่า A คือเท่าไหร่ B เท่าไหร่ C เท่าไหร่นะครับอ่ะทีนี้เราลองทำทำกันไปก่อนเนาะก็จากโจทย์นะครับจากโจทย์มันมีไหมลูกมันมีใครมามาบวกลบข้างหลังมันไหมไม่มีเนาะแต่จริงๆแล้วมันมีคือศูนย์คูณ x กับศูนย์นั่นเองนะครับอ่ะเทียบเลยลูก a เป็นสอง b ศูนย์แล้วก็ c ศูนย์นะครับ a สอง b ศูนย์แล้วก็ c ศูนย์นะครับอ่าทีนี้ข้อสุดท้ายนะครับอ่าข้อสุดท้ายเราก็เทียบกับอ่าสมการรูปทั่วไปเหมือนเดิมเนาะแต่ว่าโจทย์ข้อนี้นะครับมันก็สังเกตซิว่าพจน์พจน์นะครับพจน์ของ x กำลังสองนะครับมันอยู่ด้านหลังเนาะไม่ต้องตกใจนะครับเราสามารถย้ายแต่ว่าต้องติดลบมันด้วยนะครับเราย้ายใคร x กำลังสองแต่มันมีอะไรครับลบอ่าเราก็ต้องย้ายลบมาด้วยเนาะก็จะเป็นลบ x ยกกำลังสองอ่าบวก สาม x บวกห้าทีนี้เราก็สามารถที่จะเทียบกันได้แล้วเนาะอ่าเทียบกันได้แล้วนะครับก็คือ a เท่ากับลบอะไรลูกลบหนึ่งนะครับ b สาม c ห้านะครับโอเคก็ทั้งหมดแปดข้อนะครับครั้งนี้นะครับครั้งนี้ครูก็หมดแล้วเนาะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้นะครับเรื่องอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่าครั้งหน้าครั้งหน้าเราก็จะไปเรียนรู้เกี่ยวกับฟังก์ชันกำลังสองหรือเส้นโค้งพาราโบลากันกันอีกนะครับส่วนครั้งนี้เราก็รู้จักเกี่ยวกับรู้จักเกี่ยวกับฟังก์ชันกำลังสองมากขึ้นแล้วนะครับก็คือค่า a b c เราต้องสามารถบอกให้ได้เนาะว่า a เท่าไหร่ b เท่าไหร่แล้วก็ c เท่าไหร่นะครับสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ